สวยนะเนี่ยโอ้ สวยนะเนี่ย โอ้ What? อันนี้เราก็จะเล่นเป็นตัว celiga นะ celiga นอกจาก celiga บอกเลยว่าเล่นตาที่7ของซีซั่นนี้นะดูเลย ตา fighter 6ตัว เอ้ยเล่นแต่เอมิลี่ทั้งนั้นเลย เอมิลี่กับชีตัวชีรอบนึงมา ก็ ไปเจอกันในเกมกันแล้วกันนะบาย ชิ้นแรกเลยรองเท้าก่อนเลย เดี๋ยวก็มาเองอะ ชิ้นแรกรองเท้าเอ้ยเอ้ยไม่ไปดูนู่นวะ ซับไม่ได้โอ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 ้เดี๋ยวซับ เดี๋ยว เดี๋ยวโอ้ โอ้ โอ้โอ้ไม่นะไม่ What the โอ้ อะไรจะขนาดนั้นโอ้ หิวเกิน เงี้ยวิ่งเลยครับรออะไรล่ะ เพื่อนกลางมีประเด็นกลางมีประเด็น ไม่ให้หนีง่ายๆไม่ให้หนีก่อน นะ โอเคโอเคได้อยู่ ดูดเลือดเก่งดูดเลือดเก่ง ดูดเลือดเก่งนะเราอะ อย่ามาลาดฉันนะ นั่นไง สวยเลย What the fuck? โอ้ อะไรวะนั่นนะ เล่นแบบไหนของเขาเนี่ย เอาฟาร์มเขาโอ้เข้าไปตายอีก ฟาร์มเขา หิวแสง หิวแสงจริงๆครับ ช่างบอบบางเหลือเกิน
I need backup.
ช้างเขานี่แบบสุดจริงๆ ช้างเขานี่สุดจริงๆแรงเขาเรื่องไอ้นั่นน่ะ เอาดิช้างเอาดิ โอ้ช้างเล่นอะไรของเขาเนี่ย โอ้ย มันล่อซื้อล่อซื้อ ล่อซื้อล่อซื้อ ล่อซื้อตาย ช้างอะไรเขาเล่นอะไร หิวอะไรหิวป้อม นี่ อาจุยอาจุยโอ้ยอีกแล้ว เอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาแล้วดีแล้วไปดีกว่าดูข้างบน หายไปเป็นแถบ สวยนะเนี่ยโอ้ สวยนะเนี่ยโอ้ ตีป้อมก่อนได้แล้วล่ะป้อมเนี้ย ได้แล้วล่ะโอเคภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วแค่นี้เราก็ชนะละ <laughs> ชนะแล้วแหละเนี่ย ผมจะไม่เอาบัฟอย่างเดียวผมจะฟาร์มคีบไปก่อน ดันเข้าป้อมเลยเพื่อน ไม่ไหนเข้าป้อมอ่ะ โอ้ อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้ยอีกแล้ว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  เฮ้ยแต่เขาแบบแปลกๆเฮ้ยเขา อะไร AR เขาจะบุกอย่างเดียวเลย ทำไมทีมแปลกๆวะ หรือมันเป็นที่เน็ตเขาไม่ค่อยดีเลยยังไงยังไงอะไรบอกมาดิ เอ้ย วางผิดอีกแล้ว อุ้ย last shot <laughs> last shot เลย ไปไปไปเฮ้ยตอนนี้เล่นง่ายว่ะ เล่นง่ายเดี๋ยวตายเป็นสอง นี่เขาไม่เอา เล่นได้เลยเนี่ย ไปแล้วไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ ไปดีกว่าไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวป้อมล่างแตกเดี๋ยวป้อมล่างแตกเดี๋ยวป้อมล่างผมเดี๋ยวป้อมล่าง โอเคไปเรื่อยๆฮะ ได้เรื่อยๆฮะได้เรื่อยๆฮะได้เรื่อยๆฮะ โอ้เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ เยอะอยู่ตอนนี้เยอะมาก สวย นี่แหละนี่แตก สวยเลย นี่ easy easy ใช่ easy ไปไปไป ขอป้อมละกัน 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 ขอกินด้วย หวงหมดหวงครับหวงไม่ให้ใครหรอก ขอละกันขอละกัน ขอละกันเนาะ ไปเร็ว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 เดี๋ยวมันดักเดี๋ยวมันดักไปดีกว่า เออเพื่อนเอานี้ไหมเอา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 ได้นะ ใจถึงกันนี่เอาไป เราไปช่วยเขาดีกว่า ช่วยไม่ทันแล้วล่ะ <laughs> นั่นตายไปแล้ว ผมเชื่ออย่างนั้น เฮ้ยเท้งเรานี่ ไม่ตายง่ายๆหรอกเท้งเราอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เขาหนีจังวะ เฮ้ยเฮ้ยป้อมล่าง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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปป้อมล่างไปป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่าง ไม่ได้แตกไม่ได้แตกไม่ได้ เสียหน้าหมดเสียหน้าหมดไม่ป้อมแตกไป ดูออกรัวๆเลยตอนนี้ ออกไวตีไวอย่างเดียวเลย ไม่มีกูนะ เอ้าฟิกไม่ไป จะฟิกไปในนั่นเท่าไหร่ เฮ้ยตายนะโดนดักตาย นี่ก็ตายนี่ก็ตายนี่ก็ตาย <laughs> ยิงกันยับเลย นู่น คีบเขาแล้วเนาะ นู่น คีบเขาแล้ว ชนะแล้วล่ะ เฮ้ยมันง่ายมากนะเนี่ยตอนนี้ ทีมดีเกิน ยิงรัวๆฮะยิงรัวๆปั๊ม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 แตกไปดิ เยอะตอนนี้อยู่แต่อยู่ในไหนเอ่ยกดไปดิกดไป1 2 3เฮ้ยไดมอนด์5ตาเดียวก็ขึ้นคอมละ